สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เบสเคลื่อนไหวทันที หลังพ่อออกมาแฉแฟนหนุ่ม แบบไม่ไว้หน้า เบสเคลื่อนไหวทันที หลังพ่อสมรักออกมาแฉแฟนหนุ่ม ตงตง ไม่ไว้หน้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถทำเอาแฟนๆ อดเป็นห่วงไม่ได้ ซึ่งทางเบสรักวนีคำสิงห์ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ลูกสาวคนเก่งของสมรักคำสิงห์ หลายคนเป็นห่วงว่าความรักกับหนุ่มตงตงกฤษกรมีปัญหาหรือเปล่า จากกรณีทางเพจ เฟซบุ๊ก เจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาทำชาวเน็ตนั้นสงสัยอีกแล้วว่าทำไมรูปคู่หายหมดนะ ผู้หญิงก็ unfollow แฟนละนะ หูย แค่งอนแน่ๆทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นผุดชื่อย่อมาจำนวนมาก ซึ่งชาวเน็ตส่วนมากก็จะพุ่งเป้าไปที่คู่รักของเบสรักวนีและตงตงกฤษกร เพราะก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือประเด็นเลิกลาอยู่บ่อยครั้ง และถ้าหากเข้ามาส่องอินสตาแกรมของสาวเบสก็เป็นที่น่าตกใจพบว่าสาวเบสนั้นได้ unfollow แฟนหนุ่มตงตง ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับรูปคู่ที่หายเกลี้ยง ไอ จี เช่นกัน ล่าสุดพ่อสมรักคำสิงห์ได้ออกมาแฉเดือด หลังจากที่ลูกสาวประกาศโสดผ่านเพจดังว่าฝ่ายชายก็ลูกสาวและทั้งเรื่องผู้หญิง เผยว่าเรื่องผู้หญิงซ้ำซาก แล้วก็ความเกรงใจ ความเป็นลูกผู้ชายมาอยู่บ้านเบสสองปี ค่าน้ำค่าไฟหรือค่าอะไรไม่ออก เรื่องนี้เบสก็คิดน้อย แต่สำหรับผู้หญิงก็เป็นเรื่องใหญ่ สำหรับเบสอะยืมทีละ ห้าล้าน สองล้านไม่เป็นไร แต่มันจะเป็นไปได้ไหม สำหรับคนที่จะมาเป็นพ่อของลูกในอนาคต มันเป็นเรื่องของความแมน ความเป็นลูกผู้ชาย บางทีมันสะสม คบผู้หญิงมันต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่าย ผู้หญิงจะมีมากมีน้อย ต่อให้ผู้หญิงเขามีมากกว่า แต่ถ้าได้รับการดูแลจากผู้ชาย มันก็จะรู้สึกดี กินข้าวก็มีแต่เบสจ่าย ล่าสุดหลังจากสมรักออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทางด้านของสาวเบสก็เคลื่อนไหวทันที โดยโพสต์คลิปสตอรี่ถึงดวงดาวจารุจินดา ระบุว่าขอบคุณมากๆค่ะ ป้าดาว ป้าบุญธรรมของหนู แล้วสงกรานต์ที่ผ่านมา ป้าดาวเป็นคนแรกที่โทรหาหนู ขอบคุณนะที่อยู่ข้างๆหนู ขอบคุณค่ะ ป้าดาว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ